สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบันทึกแถบวิดีทัศน์ในการทรงดนตรีไทยร่วมกับนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเนื่องในวันปิยมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องสักการะบูรพาจารย์ดนตรีไทยแล้วพระราชทานแก่นักเรียนในร้อยนำไปตั้งบูชาเครื่องดนตรีไทยเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นทรงซอด้วงในเพลงโหมโรงไอยเรศและทรงบรรเลงเพลงประกอบบทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประกอบด้วยเพลงมหาฤกษ์เพลงมหาการและเพลงมหาชัยร่วมกับนักเรียนในร้อยชมรมดนตรีไทยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่ห้าจำนวน สี่สิบเจ็ด นายเพื่อถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราชซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีและเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ ด้วยพระปรีชาญาณที่ทรงเล็งเห็นการไกลในการสร้างความเป็นปึกแผ่นและทรงวางรากฐานอันมั่นคงให้แก่กิจการทหารของกองทัพไทย สำหรับแถบวิดีทัศน์นี้จะออกอากาศในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า เอช ดี เวลา สิบสี่ นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารสิรินทรานุสรณ์ หกสิบ พรรษาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ระดับปริญญาโท สาขาการพยาบาลผู้ใหญ่และสาขาการพยาบาลเด็ก และผู้สำเร็จการศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตรวม สองร้อย คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตต้องมีความมุ่งมั่นที่จะใช้วิชาความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาในการป้องกันการเกิดปัญหาสุขภาพ ส่งเสริมให้ประชาชนดำรงชีวิตให้ตามได้ตามศักยภาพ ดูแลผู้ที่เจ็บป่วย ตลอดจนฟื้นฟูสุขภาพผู้ที่เจ็บป่วยให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้โดยเร็วที่สุด การที่จะปฏิบัติงานให้สมเกียรติภูมิแห่งวิชาชีพพยาบาล จึงต้องปฏิบัติบนพื้นฐานจริยธรรมและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ ทั้งต้องพัฒนาความสามารถทางวิชาการ ทักษะทางสังคม และความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีตลอดจนรู้จักวิธีที่จะประสานความร่วมมือกับสหสาขาวิชาชีพ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเดียวกัน คือการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วย นอกจากบัณฑิตแต่ละคนจะต้องสร้างความเจริญมั่นคง และความสำเร็จในวิชาชีพให้แก่ตนเองแล้ว ยังมีหน้าที่ในการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมด้วย จึงขอให้ทุกคนร่วมกันพัฒนาชาติบ้านเมืองให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยการยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ความเสียสละอุทิศตนเพื่อส่วนรวม และดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปห้องประชุมมหาจักรีวิทยาประสิทธิ์ อาคาร หกสิบ พรรษาราชสุดาสมภพ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สนามเสือป่า สำนักพระราชวัง ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สี่สิบสอง คน และคณะบริหารธุรกิจ ห้าสิบหก คน การสถาปนาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และระดับปริญญาตรี มีนักเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน บุคลากรสายวิชาการและสายสนับสนุน สองร้อยสามสิบหก คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญว่า เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว แต่ละคนย่อมมุ่งหมายที่จะทำงานให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์สูงสุด บัณฑิตจึงต้องรักษาความขยันหมั่นเพียรไว้ให้ตลอดต่อเนื่อง ในการที่จะพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มพูนขึ้น และทันการทันโลกอยู่เสมอ เมื่อได้รับมอบหมายให้ทำงานใดก็ศึกษาลักษณะและวัตถุประสงค์ของงาน ตลอดจนปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องให้เข้าใจกระจ่าง จะได้วางแนวทางหรือวิธีปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพ แล้วดำเนินงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ โดยใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่อย่างเต็มที่ให้เหมาะสมกับงานกับสถานการณ์แวดล้อมและทันยุคทันสมัย หากบัณฑิตทำงานได้ดังที่กล่าวโดยมุ่งเน้นประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งและมีคุณธรรมเป็นเครื่องกำกับประคับประคองแล้วงานที่ทำก็จะสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพเป็นประโยชน์เป็นความเจริญมั่นคงทั้งแก่ตัวบัณฑิตเองและแก่ชาติบ้านเมืองพร้อมทุกส่วน จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคาร หกศูนย์ห้า ทอดพระเนตรนิทรรศการ ซี ดี ที ไอ Innovation สองพันยี่สิบสาม ภายใต้แนวคิด Forever Better Life เป็นการแสดงผลงานของนักเรียนนักศึกษาที่ได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริงตามแนวพระราชดำริเรียนคู่งานงานคู่เรียนและพัฒนาต่อยอดเกิดเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจ แบ่งเป็นผลงานของนักเรียนโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพได้แก่ระบบคำนวณไฟฟ้าสำหรับหอพักและการออกแบบลายเครื่องดนตรีไทยเพื่อนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ดนตรีกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย ผลงานของนักศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดามี ยี่สิบสี่ ชิ้นงานแบ่งเป็นคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมได้แก่ระบบตรวจสอบเพลี้ยแป้งบนเปลือกทุเรียนด้วยระบบประมวลผลภาพ คณะเทคโนโลยีดิจิทัลได้แก่ Digital Product Design เป็นการออกแบบแอปพลิเคชันสำหรับบัตรโดยสารรถสาธารณะและการออกแบบเครื่องชั่งแบบ Digital Product ช่วยคำนวณแคลอรี่และการสร้างสรรค์ภาพประกอบเรื่องด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ คณะบริหารธุรกิจได้แก่การทำน้ำสลัดกรีกโยเกิร์ตรสอะโวคาโดและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไอศกรีมนมแบบ soft serve ผลขยายผลในเชิงพาณิชย์ให้เป็นเครื่องทำไอศกรีมแบบอัตโนมัติ สำนักวิชาศึกษาทั่วไปได้แก่การจัดทำหนังสือเรื่องราวปลาเค็มกุเลาและอินทรีมีเมนูอาหาร สิบสาม เมนูและมีสูตรอาหารสเปนที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานคือบาคาเลาอาลาวิสยาหรือปลาเค็มแบบวิสยาและโครเคตัสเดอบาคาเลาหรือปลาเค็มชุบแป้งทอด อีกทั้งยังพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์ประกอบหนังสือซึ่งสถาบันจัดพิมพ์และวางจำหน่ายกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเข็มที่ระลึกอักษรพระนามาภิไธยสธแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ผู้มีอุปการะคุณต่อสถาบันอย่างต่อเนื่องกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่สภาแต่งตั้งกรรมการที่ปรึกษาของคณะกรรมการชุดต่างๆกรรมการประจำส่วนงานอธิการบดีและรองอธิการบดีที่ปรึกษาและอดีตที่ปรึกษาอธิการบดีและหัวหน้าส่วนงานรวม ห้าสิบหก คน วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปวัดเกศรศิลคุณอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีทรงติดตามงานโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเป็นวันที่สองเพื่อควบคุมประชากรสุนัขและแมวป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้า ในการนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขของประชาชนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคพร้อมกับพระราชทานป้ายห้อยคอสุนัขในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเป็นที่ระลึก จากนั้นทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่เพื่อทำการผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขสิบเจ็ดตัวในจำนวนนี้ผ่าตัดเนื้องอกที่หนังตาหนึ่งตัว การผ่าตัดทำหมันถือเป็นการคุมกำเนิดถาวรที่ให้ผลดีที่สุดสามารถควบคุมประชากรสัตว์ให้ลดลงได้และลดโอกาสเกิดความผิดปกติของโรคทางระบบสืบพันธุ์ได้ด้วย ปัจจุบันโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานดำเนินการอยู่ในระยะที่สองเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทรงขับเคลื่อนการดำเนินโครงการเสด็จไปทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันให้กับสุนัขและแมวของประชาชนในจังหวัดต่างๆอย่างต่อเนื่องตามแผนแปดยุทธศาสตร์หลักที่บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆอย่างเป็นรูปธรรมสอดรับกับเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งยังสอดรับกับแนวพระนโยบายสำคัญภายใต้หลักการสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ให้คนสัตว์สิ่งแวดล้อมสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างปลอดภัยยั่งยืน สำหรับวันนี้ผ่าตัดทำหมันให้สุนัขและแมวหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ตัวและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสามร้อยแปดสิบเจ็ดตัว เพื่อให้การดำเนินงานด้านการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเพิ่มโอกาสให้ประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการกุศลกันอย่างทั่วถึงกับโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์ด้วยการสนับสนุนเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์ในราคาพิเศษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปร่วมบริจาคสมทบทุนได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่าและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์